ยังเหลือแต่เสา
เอ่อขอโทษด้วยบัดพ่อกับแม่ได้ไปทางไหนเบิด
ตายมันเลย
โอ้ตรงๆเลย
เสียชีวิตไปเบิด
เสียชีวิตเบิดแหละ
แม่น
เออเพิ่นเสียได้จักปีละ
สี่ปีเลย
สี่ปี
โอ้สี่ปี
แม่น
เออถือว่า หลังจากเพิ่นเสียเจ้าไปอยู่ใช้ซะ
ไปเลยร่อนไปเลย
เร่ร่อนเลย
แม่น
เออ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 
คำอยู่ใส่นอนหัน
ตามสายนอนหันอืม
แม่น
บ่ใช่คนมื้อแรกกับน้องนี่แหล้วเนาะเขาว่า
เออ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 
นอนเป็นคู่แล้ววะน้องบ่มีอ้ายมีน้องบ่
บ่มี
บ่มี
พี่น้องนี่แม่นบ่มี
บ่มี อืม
ตัวผู้เดียวโดดๆป๊อดเท่าไหร่ยังนี่
ฮะ
อยู่ผู้เดียวเลย พี่น้องเนาะ พ่อแม่เสียชีวิต
<laughs> พ่อแม่นี่เสียสี่ปีเนาะสี่ปีผ่านมาเออ
แม่น
ถือว่าหลังจากพ่อแม่เสียก็แม่นไปแบบเร่ร่อนเลยเอ่อคำใส่นอนหันมีอย่างกินกินไป
แม่น แม่น
เออ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมากะจี้ใส่รถใส่ร่างเนาะ เอาตอนนี้ก็ถือว่ามุกมุ่นบืนขึ้นมาเนาะ จนฮอดที่ทางบอนอยู่บอนเศร้าเนาะของน้อง อาเบยพี่น้องเอ้ยเบิดก็ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีเนาะกับเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาเจอกันแล้ว บืนมาจนฮอดพี่น้องเนาะถือว่า ถนนหนทางเส้นทางถือว่า สุดโหดพี่น้องเอ้ยเนาะโหดกว่านี้คือสิบ่มี ยอมยอมยอมเนาะ โอ้ ดู เฮ้ยเจ้าตัวเพิ่นน่ะผู้นี้บ่ สบายดีเด้อ เออไปทางไหนอะน่ะ เออกินน้ำเอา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 พี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องเอ้ยหันหน้าหันตามาทาง หัวหน้าใหญ่เฮาก่อนเนาะ สบายดีบ่แสนเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
มันแมนอยู่บ่
อ่ะเป็นไง
มันคือพิลึกพิโลแท้ข่อยวะ
<laughs> เอาพามาลองอีเชื่อ ชอบไหมอะนะ
ตับพุ่งดงดงกระโดกกระเดี่ยเนาะว่าตา
คืนเนี่ยว่าคืนมาแล้วว่าวันนี้
เอ อ ยอมข่อยคันเป็นแนวนี้
เออ
มันโว้ยเจ้าเห็นบ่ขัวมันน่ะ จะเนี่ยตีรถบ่เซ็นโอ้ยข่อยว่าย่อดีข่อยว่า
เมื่อวานนี่ข่าวว่าแล้ว
เออบริยานมันฮักมันหยังบ่
เดี๋ยวไปเจ้ากันเที่ยวอยู่เนาะแกไม่แกตอกอยู่นะก็เลยพากันมาฮัด
เอ อ
มาได้เนาะ
ถือว่า อยู่นี่บ่ดีทางเราน่ะมันเป็นอะไรบ่เซนนี่
บ่แม่นว่าที่เพิ่นเป็นบ้านของเพิ่นบ้านในหมู่บ้านในนี่น่ะ บ่ได้แม่นว่าให้นาตะกร้าใด เป็นบ้านไหนสังเกตผมด้วยจะปลูกให้บ้านเนี่ยบ้านบ่ได้ปลูกได้แต่บ้านไหนบ่
แม่นบ่ เออ
บ้านในบ้านอยู่กับนาได้ได้นี่น่ะ
เออ
บ่แม่นว่านั่นใด
อันนี้มันมันนี่มันเป็นบ้านหยังแถวเช
บ้านนาทอง
บ้านนาทอง
แม่ บ้านนาทอง
เออ
อ่าเมืองชน
เมืองชน
อ่าไปทางเขต
โดยโดย
อ่าเมืองชน
ถือว่า สุดยอดพี่น้องเลยเนาะ ไกลเลย ยอมรับว่าไกลแล้วก็ ถนนหนทางถือว่าสุดยอด
ไกล อ่าถ้าว่าให้ให้ไกลดีไกลบ่ไกลกว่าที่เขาก็เคยไปมาไกลมาแล้วแต่ว่า อันตัวที่ปัญหาก็คือทางนั่นแหละ
เส้นทางอันตรายแห้งเลย
อ่าทาง ทางที่แต่มันไกลไงนะที่จริงแล้วทางมันก็
พุ่งลงลง
อ่า
พ่อกันก็บอกต้าอยู่รถบดีเนี่ยพอดีลูกหมากรุดว่ะ
อ่อนเลยสิ
<laughs> โว้ย กินข้าวอิ่มก็ลงไว้พร้อมบ้านนี่นะ
บ่คิดว่าต้องจี้ต้องจี้บ่ตาบ่เสียให้ทันให้ได้ว่ะไปมาบัดใดก็บ่ทันจักเทื่อ
แม่น อ่า ข่อยอยากถามความรู้สึกเจ้าเป็นอะไร
โอ้ก็อยากยากอยู่หนทางนั่นแหละเออ
เออ
มาอีกบ่มื่น
สิมาอีกบ่มืออื่นนี่
มาอีกเนาะ
พามาก็มา
เออ
เป็นหยัง
เอ ออ่าอ่านั่นนั่นแหละมีแต่ว่าสิ
โอ้ไปใส่เสื้อใหม่ว่าใส่เสื้อว่านี่จังนี่
เจ้าบ่ซื้อ
บ่
อ่า
เออ
เจ้าก็พ่อซื้อให้โพดเนาะเจ้าก็ได้เอาโลชับบัด
เดี๋ยวจะซื้อมาบ่ บ่
เออ
เดี๋ยวเจ้าซื้อมาอีกนะ
ค่อยฮะให้เราค่อย
ฮะตามบ่
ฮะ
ดูเราจิตบริหารบ่
เงียงนั่นน่ะ
ฮะบ่บ่
มันทางเงียง
เอ่อตั้งแต่ทางแดงพูน
เอามันบ่จังหวะได้จังหวะเฮาครับมัน
ได้แต่มันเนื้อ
แม่นรถลงแห้งเด้แบบมันเต้นแห้ง อ่ะนั่นนั่นแหละเดี๋ยวสิอ่าไปเบิ่งอันนั้นแล้วก่อน
ในคุณพาไปเบิ่งเลยบุญน่ะเราไป
เนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าตุ จำอยู่นักข่าวช่องเจ็ดพี่น้องเอ้ย เนาะ อ้าตุบ่เหยียดก็บ่เคยเห็น ตัวจริงจักเทื่อดอกพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่ามื้อนี้แหละเนาะที่ได้เข้ามา
มีการแตกการหัก
อ่าอันมันเป็นจังไดบ่บุญเผย
แสดงว่าเพิ่นนี่เจ็บอยู่แล้วเนาะ
แม่นหยัง แต่พอรถล้ม
พารถล้มเนาะ
เอ้าล้มเพิ่งบ่ได้
พ่อเพิ่นอยู่ข้างทางเมื่อกี้นี่
เออล้มพอมานี่
รถผมมานี่
อ๋อโธ่
ก็เลยเช็คบอกเพิ่นเลย
บ่รถบ่ล่าล่ะวะนี่
แม่
อ่า
มีเลขอยู่บ่ล่ะ
เลขบ่
เพิ่นพารถล้มพี่น้องเนาะธรรมดาบ่เจ็บบ่ได้แต่ว่าคอนี่คด
เออ โครถจนคดเนาะ อ่าโธ่ พี่น้องไอ้เบิ่งก่อนนะเนาะไปเบิ่งก่อนเนาะก่อนอยู่บ่อนเช้าเรา อ่าโธ่ เออ อยู่น้ำแบบนี้ดีบ่มันเอ่อ นอนได้แท้บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามันยังชุมเจ้าเฮ็ดหยังอันนั้นอยู่แซวอยู่หั่นคือน้องเพิ่งบ่ โอ้ยสบายดีเด้อทั้งนี้โอ้ย เบาจอนเบาแอนเนาะ
แม่ อ่านอนเบิ่งนอนให้เบิ่ง
เบิ่งดูเบาจอนไปขอทางในบาทหนึง มันมันแม่นอยู่บ่นี่
นอนนอนจริงเลย
บ่ย่านตกบ่
นอนแบบนั้นเลยเนาะ
ให้กลัวห้างแล้วแท้นี่เนาะ
นั่งยังเออเพิ่นเอิ้นว่านั่งอีหยังมา ทาซานทาซาน
เออทาซาน
เออ
อันบักแม่อันน่ะเด้
เอ
แม่กล้องไปเนาะเจ้าอ่ะ
แม่นแท้เนาะ
แม่นบ่ เออ ไปขึ้นให้เบิ่งเลย
เอาดู
เอาลองดู
ลงมาคอยเล่นลงก่อนไหน
บ่ได้ครับไปดิ
เออบ่ได้หักกูได้ไหน
ครับบ่
บ่ได้
ขึ้นมาเลย
เจ้าเบิ่งอะนะบ่เผย พุ่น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 มันสิหักลงมาหั่น
เอาไว้ซื้อ
สี่
โอ้โหย
เอาลงมาหน่อย หน่อยน้องไปอยู่เลย
มามาลงมาลง ยังยังกันนะ มามาลงมาก่อนดู เออสู้
สายพลได้ก่อน
พูดเนาะน้องสายพลก็เพราะน้องสายพลเนาะ
สามเดือนเต็ม
เจ้าเจ้าอยู่นี่สามเดือนบ่
สามเดือน
เออ เออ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  ว้าทุกนั่นนี่ด้วยนี่
โดดลงเลยเนาะ
ไปเฮ็ดจังไดคือได้มาอยู่นี่นี่ขอถามมันก่อนหน่อยนึง
บ่มีเพื่อนอยู่แล้วก็มาอยู่นี่
เออ
เวลากินข้าวกินน้ำนี่
เวลากินข้าวกินน้ำก็หากินข้าวกินน้ำชาวบ้าน
เออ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 
ที่น้องอยู่ใช่เพื่อนเขาน้อง
บัดเทือนบัดท่านเก่าเจ้าดิจะอยู่ใช่จ้ะ
อันนี้ซะ มาแล้วจังพาไปดอกจะน้อย
เออ เดี๋ยวเพื่อนเราก็มีอยู่เนาะ
มีแต่มันหา
มีแต่เช้า
แม่
เออ
เหลือแต่เช้า
เออเออขอโทษด้วยบัดพ่อกับแม่ได้ไปทางไหนเบิด
ตายมันเลย
โอ้ตรงๆเลย เสียชีวิตเบิดแหละ
แม่
เออเพิ่นเสียได้จักปีแล้ว
สี่ปีเลย
สี่ปี
แม่
เออถือว่าหลังจากเพิ่นเสียเจ้าไปอยู่ใช้จ้ะ
ไปเล่ร่อนไปเลย
เร่ร่อนเลย
แม่
เออ
คำใส่นอนหัน
จำสายนอนหัน
แม่
อืม
บ่ใช่คนมาแลกกันนอนนี่แล้วเนาะ
น้องเป็นครูแล้ววะน้องมันมีไอ้มีน้อง
บ่มี
พี่น้องนี่แม่นบ่มี
ตัวผู้เดียวโดดป๊อดเท่าไหร่ยังนี่
ฮะ
อยู่เดียวเลย เนาะ พ่อแม่เสียชีวิต
พ่อแม่นี่เสียสี่ปีเนาะสี่ปีผ่านมาเออ ถือว่าหลังจากพ่อแม่เสียก็แม่นไปแบบเร่ร่อนเลยอ่าคำใส่นอนหันมีหยังกินกินไป
แม่
เออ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 พอแต่เจ้าผู้มาก่อนถามแล้วบ่ ตอนยังบ่ถามมาจุ่มน้ำกันแล้วแม่
เคยเข้ามาแล้ว
เออ
ก็ถ่ายอยู่ได้ตอนนี้มือถ่าย
บ่ ถามช่วยกันนึกว่าข่อยก็บ่จักแนวถามแหละ
ว่าครั้งแรกนี่
เออ
ก็มาครั้งแรกก็ถามหลายเนาะ
เออมันก็หลายอยู่เนาะบางเทื่อหมู่ถามแล้วมันสิซ้ำมันนะ
พี่พี่น้องแน่เนาะ
มีจักคนเลย
เออ
บ่มีแม่
เจ้าเจ้านี่เป็นผู้กกบ่
แม่
เออ เออเออเออ เป็นไงเนาะ
ถามนะแม่
เตือเรานี่เป็นลูกกุ๊กทั้งลูกกุ๊กลูกอ่าหล่านะเนาะ เออ
เบิดเนาะ
เออเออเออถือว่าให้หน้าตาก้าได้มีอยู่บ่
บ่มี
บ่มีเลย เออมีแต่ดินเฮือน
ดินเฮือนก็บ่มี
ดินเฮือนบ่แม่นของเจ้าของอีก
แม่
อ้าวบาทที่นี่มีแต่เสาโลนๆเลย
แม่
อ้าวโธ่ จังไดจ้ะนี่เนาะ ถือว่าหลังจากพ่อแม่เสียนี่เข้าน้ำนี่แม่นไปกินหน้าไปตลอด
แม่
เออ เออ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  คือว่าเฮือนใดเพิ่นนี่ก็ขออยู่ขอกินน้ำเพิ่น
แม่
อืม ถือว่าห่วยนักเติบอยู่ได้นี่เนาะ
แล้วเนาะ
<laughs> อ่าโธ่
ปัญหาก็แต่ว่ายามฟ้ายามฝนเราสิอยู่จังไดเด้บัด
น้องฟ้าน้ำฝนเนี่ย
เออ ถือว่ายามพาลงบนตกได้เจ้าไปอยู่ใช้
อยู่ถ้ำ
ทำมีทำให้อยู่อีก
นี่
อยู่ใช้อ่ะนะบอลอยู่
ไป อยู่ดงพู้น
อยู่ดง
แม่
อยู่บ้านงูเห่าเนาะ
เนาะเหมือนงูสิงดงไปยักเคย <laughs> โอ้ขอโทษนะ
ไปนอนไปนอนตาม ตามถ้ำอยู่ดงเลยวะ
เอ่อ ถือว่าสายพลนี่ฮู้กับเราอยู่บ่แต่ก่อนก่อนหน้านี้ ฮู้อยู่เอ่อ
ตอนนั้นเรายังน้อยนะ
เป็นญาติกันก็
บ่แบบว่าคนเป็นแค่รู้จักกันนะ
เอ่อ
คือไกลกันเติบบ่
เจ้าเจ้านี่แนะนำอ้ายแล้วเนาะ
แม่น
เอ่อ
บ้านนี้กับบ้านนั้นคือไกลกันเติบบ่
อ๋อน้องจะปีเลย
ไกลเติบแล้วมันขึ้นคนละเมืองเลย
สี่
โอ
นี่ขึ้นกั้บเมืองชน
บ่
บ้านจุกอยขึ้นบ้านเมืองพระรามชัย
เออ
คนละเมืองเนาะ
เออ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 
อยู่บ้านไหนก็นอกบ้านอยู่บ้านบ้านไหน
บ้านนาทอง
นาทอง
มันนาทอง
บ้านนาทอง
ทอง
เอ
เมืองพระรามชัยบ่เมืองอะไร
อ เมืองพลานไซ
โดย บ่นาทองขึ้นกับเมืองชน
ชลบุรี
ชลบุรี
เออเป่าไปทั่วที่นั่นแหละเนาะ
ทางบ้านนอก
โอ้ย
เมืองชลบุรีเนาะ
ชลบุรี
นาทองนาทอง
เจ้ามาน่ะเจ้ามาได้ใจ
เมื่อกี้นี่
แม่น
มาตั้งแต่ไปไว้หาอ้าย
มาแล้ววันนี้อ่ะ
แล้วน้อยเข้ามา รถเจือกมาพูนตั้งแต่แวะเข้ามาพีตั้งแต่ทางมา
เป็นได้เจ้าบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่
รถเจือก
แม่ รถเจือกที่ดินทราย
รถเจือกขีดซ้าย
เจือก
แต่ว่ารถนี่ อ่าคอคอจากเบี้ยวเนาะ
จะเบี้ยวแน่นอน
อ่า
เออ <laughs>
เอ อโดยโดย
คอยว่าบ่น้อยบันไดแล้วชาที่เบิ่ง <laughs> หลายเติบอยู่
ให้น่ะ บ่พรบ่หลาเด้จ้ะ
จะน้อยเขาหักมา
เพิ่นมาหลังบ่
เออ
แม่นให้เขามาก่อน
อ่าคือเจ้าพาเพิ่น
เขาก็ซ้ำว่าใจฮ้อนเนี่ยทำตามทางแดงก็จะสิจำ
เออ
ดีแต่ว่าบ่เจือกมาแต่คุณสกตาย
พาพากันไปยังล่ะ
เออ
พากันไปจุดซุม
จุดซุม
แม่น
ใช่คือว่าอย่างงี้ทั้ง อ่าว่าลาบ่สิปลุกกระตกกระตบให้เจ้าอยู่ใช้ปลุกอยู่ใช้น่ะ
ยังบ่ได้ปลูก
เออ
ยังบ่ได้ปลุกบ่
แม่น
เออสรุปแล้ววันนี้นั่นตกลงอ่ะสิได้สิได้เมื่ออยู่นำน้องสายฝนอยู่บ่ล่ะบัด
คันเขาหับก็เมื่ออยู่ได้
เออ
เออก็แล้วแต่คำตอบ
อันนี้อันนี้นี่คือแบบ
อันนี้ยังยังถ้ารอคำตอบทางมาผู้ใหญ่บ้านน้องบ้านสายฝนเนาะ
แบบเมื่อลิ้นอยู่ เนาะ
โดยโดย
แต่ว่าทั้งบ้านเพิ่นอ่าเซ็นให้ได้อยู่บ่
จังว่านี่ทางบ่แสนก็คุยกับทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแล้วว่า รออีกมื้ออื่นว่าซั่นเนาะ
เอออยู่อยู่ทางบ้านนะนี่นี่บ่
รออีกมื้ออื่น
แม่
อ่า
เออ
แต่ว่าทางไทบ้านทางบ้านนาทองนี่บ้านน้องเพิ่นนี่ถือว่า อ่าโอเค
โอเคแล้ว
เพิ่นอนุญาตให้แล้ว
ยังยังแต่ทางนั้นบัดนี้เนาะ
มีแต่ มีแต่ทางนั้นบัดนี้
ในบ้านทั้งบ้านพุทธ
อ่าบ้านสนุนไซเนาะบัดนี้น่ะทางบ่าวแสนมาได้โอ้ลมกันแล้วล่ะว่า
เออ
รออีกมื้ออื่นก่อนว่าซั่นเนาะแท้จริงมันก็ อ่าว่าจะได้ยินคำตอบมื้อนี้แหละ
โอ
มื้อนี้ ยังมื้ออื่นอีกเลย
้ เอา
มีแต่ให้ทั้งน้องอ่ะ
รุ่นรุ่นน้ำกัน
รอก่อนเด้อเนาะใจเย็นๆได้ไปอยู่แล้ว
รุ่นน้ำกันว่าจะได้ไปอยู่หุ้นหรือบ่ได้ไป
น้องๆสายฝนนะ คือว่าเพิ่นนี่จะว่า เมื่อบ่แรงนี่บ่จัก
ห่วย
<laughs> อย่าเมื่ออยู่บ่
ยังว่าไว้เขาเนาะเฮ้ย
อย่าเมื่ออยู่บ่แหละ
เมื่ออยู่แต่อดได้อยู่
อ่า อดได้อยู่เนาะ
บ่ได้อยู่
เอออดได้อยู่อ่ะสู้ๆใจเย็นๆได้เมื่ออยู่ดอกเฮาอ่าเคยอยู่นี่ก็หลายมื้อหลายวันหลายเดือนแล้วก็อดอีกมื้ออื่นเนาะ
แม่
ก็จะได้เมื่ออยู่พุ่นพี่น้องเนาะ โอ้ ดีใจนำแต่ว่าเพิ่นก็ อ่าบ่ได้เจ็บหยังแล้วว่าเนาะ
บ่
อ่ากินข้าวกับหยังมื้อนี่
กินข้าวกับกินไก่
ปิ้งไก่
โอ้
เออเด้อปิ้งไก่เนาะเครื่องของเอามาว่านี่ไปไว้ทางไหนน่ะ
บ่ได้อยู่เตียง
อยู่เตียงหั่น
แม่
เออด้วย
อ่ะก็ถือว่า โอเคพี่น้องเนาะมา อ่าหาน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ถือว่ายังยังบ่ได้เมื่อนำน้องสายฝนพี่น้องเนาะ
นอนพูด
ตอนนี้เพิ่นไปนอนพุ่นแล้วเนาะ
มีแต่ให้ทางทีมงานโอ้ร่วมกัน
คือแต่ก่อนเพิ่นนอนนี้แต่หลังจากหมอลาเข้ามาแล้วเพิ่นอยู่
ตื้มเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ
อ่าถามต่อเจ้ามันบ่ได้
อืม ยอมแล้วนอนแล้วเนาะ
เรา
สุดยอดเลยนี่
ใจแล้วนะนะ
เออ ยามลมยามอย่างกับแบบกั้นใจอยู่นะ
อยู่นี่แหละเนาะมันจำเป็นเฮ็ดได้ล่ะ
เออ สามเดือนมั้งหรือสี่เดือนเจ้าอยู่นี่นะ
สามเดือน
สามเดือนผมจำเป็นเนาะว่าแล้วก็ได้ เฮ็ดจังใดได้พี่น้องเอ้ย
ญาติบ่น้องทำกลางคืนมา
มีบ่ผีปอบแถวนี้
เฮ้ย
คือนั่งห่างนี่ยังไงสิ
นะ
อืม
มี
มีเคยเห็นอยู่บ่
อึดพี่จัง
เอ้ย ว่าพาไปโกงแท้ บ่
อึดพี่จัง
เออเคยเห็นอยู่บ่
เออก็จังว่า
อ้าว เป็นไปแล้วจ้ะ
นอนคนเดียวบ่ย้านบ่ยามมื้อค่ำกลางคืน
ย้านอยู่แต่ครับ
นี่เนาะ
จักสิเฮ็ดแนวใด
อืม
ย่านตัวบ่จักคือจะได้ติ แม่น
ใช่เนาะแต่แต่ว่าอันได้ไปอยู่น้องก็ได้พบ อ่าดีขึ้นกว่าเก่า
ลมมันสิไม่มันเนาะ
ลมลีนี่เนาะ ถึงเจ้าใช่ไหมยังใครอยู่ข่อยแล้วหลอนๆรถนี่นะ ไอ้กวงูเห่าอ่าคนอาทิตย์เลยกูกูกเลย
ไอ้ไม้มันกู้กู้กู้ได้นี่
แบบมันรอดเลยนะ จับเอา
เนาะมื้อนี้ถือว่า เอ่อมาแต่ทางในบ้านเนาะ ทางเจ้าเอ่อถือว่าเจ้าขึ้นมาประจำอยู่ที่บ่หรือแบบใดครับเจ้า
อ๋อคุณค่อยนะก็มามือที่สองค่อย
หากันมามื้อแรกข้อยก็
มื้อเละโอ
มื้อแรก
้
มื้อแรกครั้งแรกเลยนี่
เออเออเออ
มามือที่สอง
อืม
เมื่อวานเนี่ยซุมบาแซนมันเข้ามาเนาะ
เออ
เมื่อวานเนี่ย
ถือว่าระยะทางนี่ถือว่าโหดเลย
มา โหดแล้ว
ไกลพอสมควร
แม่น ตัวไกลนี่ก็ธรรมดาอยู่แต่ว่าทางมันแคบ
เรื่องแล้ว
โอ้ถือกันปะพากันไปอยู่บนอื่นไปคอยเบิ่งท่าคือจะบ่ดีบันไดละล้มนี่นะ เออ เอาละเนาะ ไปไปเนาะ ออกจากอ่าบอนพักบอนเช้าแล้วก่อนพี่น้องเนาะยันงาไม่รอดเลยสิฮักลงใส่คออีกหน่อยนี่ เนาะ โพดโพลีบอนอยู่แล้วถือว่าปุ้ย ฮะสุดพี่น้องเอ้ย สุดๆเลย ยอมพี่น้องเนาะบอนอยู่บอนเช้าแล้ว
ไปขึ้นมาเลย
ขอยันงาไม่ฮักใส่
อ้าวยังบ่ทันได้เห็นครับ
เออ อ่า อ่าดู ยายน้องสายพลเพิ่นเพิ่นสิมาอยู่น้ำนี่มือเอาอยู่บ่
เอาเอา
เอ่อทางลุงจ่วยแล้วว่าล่ะบ่
เลย
เอ่
เลย
อ
เอา
ทางนั่นก็อยากได้อ่ะผู้ไปอยู่ไปเช่าน้ำอยู่เนาะ
เลยเลย
เออแต่ว่าทางบ่เชนนี่ได้คุยกับทางในบ้านแล้วเนาะ
แต่ว่า เลย
เอ่อทางบ้านเจ้านี่เพิ่นรับอยู่บ่
แต่ทางบ้านเพิ่นยังยังบ่มีโอกาสนั่นนะ เพิ่นยัง
เออ
ตอบอยู่
ข่าวเวียกยังบ่มีคำตอบเพิ่นอยู่ให้อยู่เนี่ย
เออ
เพิ่นอยู่ให้ยังบ่มีคำตอบนะ
เออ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  เออ แต่ว่ายังรอคำตอบอยู่เนาะคันว่าเพิ่นเซ็นให้ก็แม่นในเมื่อพุ่น
เลย เลยเลยเพิ่นว่าทางเบิ่งมื้ออื่นก่อนว่า
เออ อืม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 
ยังบ่มีคำตอบนะ
รุ่นอีกเนาะ
อ่ารุ่นรุ่นน้ำกัน
อื่น
เออ
เลย
ทางเบิ่งนั่นแหละเนาะคันว่าได้เมื่ออยู่พุ่นก็โอเค
เลยเลย
อ่ามันก็พอมีหมู่มีหยังเว้านั่นแหละได้ผู้ช่วยเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ปากความน้ำแน่เนาะ
เลย
ไปเรียกเฮ็ดงานน้ำเรื่องสั้น
และ
ใส่
แม่น
น้อง
อืม
เปิดเปิด
แต่ว่ามีหมู่มีคู่แน่ <laughs> อยู่
อ่า
อยู่ผู้เดียวบ่มีผู้เว้านำก็
บอกกับลุงจ่วยแล้วแล้ว
มันบ่คัก
เจ้าวัดไปรู้จักกันได้กับเราคือไก่แท้
รู้จักเพราะว่าน้องก็เคยมาเฮ็ดเวียกนำเขาอยู่พี่นะ
เอ
แต่ว่า
เออ
อ
ไปเป็นแรงเขาแล้วก็
รู้จักกันบ่เนี่ย
ได้ โดยเห็นหน้ากันแหละถามกันน่ะนะก็เลยเป็นคนรู้จักกันเลยนะ
เออ อ่าอ่าอ่า ถือว่า พ่อแม่เราก็ถือว่าได้เสียไปห่วยหลายปีเติบแล้วเนาะ
โดย
ถือว่าเพื่อนเราอยู่บนได้ใส่เอ่อใส่บน ยัง
นี่ไป
ยังไก่พุ่นอีก
ยังไกลพุ่นอีก
ไปย่างไปเบิ่งไป
ไปบ่เนาะ
ไปบ่
ไปก็ไปแล้วไป
ไปเดี๋ยวไปไป
เนาะ ลองมือก่อนนะ
ไปไปน้ำบ่
<laughs>
ไปเลยพี่น้องเนาะ
อ่า
ตามไปนำกันทั้งเบา
ไปก่อนไปน้ำก่อน
เออ ไปไปพี่น้องเนาะ
ไปน้ำก่อนบ่
ไปเด้อไปเด้ออ่ามาเสียนไป
นี่ได้แพ้เลยก่อน
ตกกกอ่านั่น ตกเครือจาน
โอเค ไปพี่น้อง
อืมไปเบิ่งก่อน ถือว่าทางเขามาถือว่านักกะลีเลยพี่น้องเนาะ สุดโหดเลยเนาะ
ครับ
อืม
งบพุ่นงบพี่เนาะ
แม่
พุ่นซิกพี่อยู่เลยพี่น้อง
เออถือว่าไก่ยังไก่แต่บ่อันสิเชนบ่น้องสายฝน
อยู่หรือว่านี่
ตอนหน้าเลย
แม่นบ่
เอออันสิเชนนะ
เห็นบ่อยู่
เออ พอเห็นแล้วกันสิแม่นนะ
เอออันเผาอันว่า
เออ อันนี้อันนี้นี่มันเพื่อนพี่น้องเนาะประจักษ์อันนี้ อ่า โอ้ถือว่าทั้งบ้านเพิ่นยังมีป่ามีดอนหลายที่นี่
พุ่นก็เป็นหมู่บ้านคน
อืม
บ้านห้างนั่นนี่เนาะ
นี่
บ้านบ้านบ้านเนี่ยก็บ้านนาทอง
นะครับพุ่นพุ่นบ้านลาย
เอออันนี้นะอันนี้เป็นเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา
แต่มันเป็นเป็นหมู่บ้าน อยู่พี่แต่ว่ามันเป็นหน้าแต่ก็เขาเฮ็ดอยู่พี่เลยนะ
อื
เขาเฮ็ดเฮือนเลยนะ
ม อ่าอ่าอ่า
แต่จริงก็มันเป็นหน้าแต่เขาเฮ็ดบ้านอยู่พี่เลยนะ
อ่า
เออ
เออ
อย่างงั้นนะดิ
อ่า ถือว่าโอ้ยเนาะ พิลึกกะลี
นี่ได้ตะกี้แต่ก่อนก็นี่
อ
มันอืยู่
ม
หลังจากพ่อตายปะนะก็ แม่ก็ไปเฮ็ดงานจากทางใดเลย
เอ้าว่าแม่เราเสียบ่แม่นบ่จ้ะ
เฮียแล้วเดี๋ยวนี้
เอออันอันอันนี้บ่เฮือนแล้วนะ
บ่เห็นมา แม่นแม่นนี่แหละ
เออ เถือปัจจุบันนี่เป็นเฮือนห้าง
โดย
ห้างบ่ห้างก็เบิ่งเอานำกันพี่น้องเนาะ
มีแต่เช้า
โดย
ลงเบิดล่ะ ถ้าว่าปลุกกระตูไม่แล้วก็มาเอาเสาเก่าย่อได้อยู่ประจักอันนี้
ไม่ยังนี่มันขยุ่งบ่
เอกตั
เฮ้ยไม่ขยุง
ไว้กลัวอยู่ห่างเนาะ
แม่นบ่น้องสายฝน
บ่แม่น
อะไรกันแม่นไม่ขยุงนี่ เจ้าเมื่อนี่หอยกำแพงเฮือนเจ้า
แม่น
บ่แล้วก็น้อยหนึงเลยนี่
มาดู
แม่นบ่ ไม่ดู
มาดู
อ่าโอ้ไม่ขยุงเนาะมันก็ห่วย
แล้วมันดิ
ปานนี่เนาะ
นี่บ่
เป็นไม่เสร็จไม่อย่างนี้ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยคันว่าเช็ดกระตุกนี่
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่ก็ตอบให้อยู่เพราะ ตัวนั้นนะนะ
ถือว่าอันนี้เนี่ยบ่แม่นดินลาวแท้จริงบ่น้องสายฝนขอถามเจ้าเบิ่งก่อน
บ่แม่นบ่แม่นดินลาว
เอ่อ
ดินนี่ได้จุกของนานี่
เอออันอันเฮือนหลังนี้บ่
แต่เก่าเพิ่นขอขอปลูกเฮือนอยู่นะปลูกเฮือนอยู่นี้โดยเพราะว่า
เออ
พ่อเรากับคนทางเมืองเพนบ่แม่นว่าคนแถวนี้นะ
อืม
แต่แม่นะคนบ้านนาทองนี่
เอ่อพ่อน่ะคนเมืองพีน
โดย
แม่น่ะคนบ้านนาทอง
โดย
อืม
มาชูเมียอยู่พี่นะ
มาสู่เมียพี่แล้วเราเสียชีวิต
โดยเราเสียชีวิตไป
เสียชีวิตแล้วเมียน่ะ ไปบัดนี้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแหละตอนนี้นะฮู้ข่าวว่าเสียแล้ว
โดย เสียแล้ว
เอ่อแต่ว่าเราน่ะเป็นลูกผู้เดียว
โดย
โอ้เพื่อนกับน้องชายคนนะเนาะคือลุงจ่วยแล้วและลูกผู้เดียวเราอาจารย์
แม่นแม่
อ่าเฮ็ดจังไดจ้ะพี่น้องเอ้ยแล้วจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าเด้น่ะชื่อเราก็น้ำเสือขาวน่ะไปเบิ่งดูว่าชื่อหยังฮะ เอ้าแม่นแล้วฮะ
ชื่อชื่อน้องคนนี้
เออเนาะเบิ่งดูหั่นเนาะ ชื่อว่าจังไดพี่น้องเอ้ย อ่ะถือว่ามาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเนาะ จังไดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเป็นกำลังแห่งใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาทางมาเวียดเองขอตัวล่ำลาพระจากสะก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะไม่หลายเนาะเอาท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดีสบายดีบ๊ายบาย